รอนะครับผมรอ กรุ๊ปนั้นจะเป็นมารับไอ้นี่ เขามารับเรือคาร์นิวัล เห็นไหมลาตินมาเยอะ รอก่อนรอตรงนี้จะมาตรงนี้ <coughs> สวัสดี 7,000 คนนะฮะใครตื่นเต้นบ้างวินาทีแรกที่จะเห็น Miss Universe Thailand Amanda Chalisa Obdam นะฮะผม ตอนนี้อาร์ตี้ไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงแล้วครับมีใครจำเวลาได้มั่ง วิคงจะมาทั้งทีมเลยนะขอบอกคงจะมาทั้งทีมเลยนะเนี่ย เอ้ย ไม่สวย ระวังแบตหมด ระวังแบตหมด เดี๋ยวไปเอานี่ก่อนเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอา power bank ก่อน ไม่หมดหรอกแบตไม่หมด ตอนนี้ก็มีอาร์ตกับพี่นกแล้วก็น้องจากเพจไทยแซดแล้วก็มีพี่คนไทยอยู่ ดีแล้วเธอคนรับน้อยๆเราจะได้ซีนเต็มๆเราจะได้ไม่แย่งกันเพราะว่า คนไทยเขาก็ทำงานกันนะคนไทยที่ฟลอริดานะครับผม อ่าฮะ นี่สนามบินที่นี่ เนี่ยรอตรงนี้ก่อนรอก่อนนะเดี๋ยวตี้ไปเอา power bank ก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก่อนนะฮะ อแมนด้าใส่ชุดเลื่อมสวยมากไม่ใช่อแมนด้านะครับผมไม่ใช่อแมนด้าไม่ใช่อแมนด้า ไม่ใช่อแมนด้านะฮะ แบตหมดจะสาบไม่มีทางหมดครับผมชาร์จอยู่ ชาร์จเต็มมากไม่มีทางหมด4 ชั่วโมงนะซัมซุงเครื่องนี้ ครับผม ห้องน้ำมี คุณแม่ไปทานได้ครับห้องน้ำของได้ทันนะทัน ยังไม่รู้เลยแต่ว่า อีกนานน้องแต่งตัวอยู่ทันครับผมทัน เยอะ go bathroom แป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนแบตไปเอ้ยไม่เปลี่ยนแบตใส่นี่ก่อนpower bank ก่อน
Senden önce zaten o pasaportun orada yapıyor ya, orada görüyor senin geçmişini. Ama yani geçmişini görüyor da 5 sene olmuş abi yani.
อาทิตย์นี้ไม่ทางให้แบตหมด
Geldiğimiz yerde değil yani.
เด็ดขาด
Bir de bence bunlar zaten
มา แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตใส่แบตก่อนนะครับผม
ülkelerle daha uçağa binerken yapıyorlar.
โอ้ยแบตถมเถ 74% เธอหลอกฉัน มาไปตรงนู้นแล้วไม่ไปที่อื่นแล้วต้องรอแล้วจะต้องออกมาได้แล้วนะฮะ สวัสดี 7,800 คน 7,900 คนนะครับผม เขาดีใจมากเลย Miss Universe มาจัดที่ Miss Universe มาจัดที่นี่
Lighthouse.
ระยิบระยับอยู่สองคน My God Miss Universe มาจัดที่ Florida บ้านเขาเองนะครับผม เสื้อฟ้าล่ำมาก สุดฤทธิ์ คันขยเยอนะครับผม มาขอ top 5ขอ top 5ในใจทุกคนก่อนเร็ว ขอ top 5ในใจพิมพ์ top 5มาหน่อยครับ เอา top 5ก่อน top 5มีใครบ้าง อุ้ยดีมาก ไม่ขอ top 5เลย สามคนรอบสนามบินหน่อย ฉันไม่อยากจะไปยุ่งกับเขาเป็นในนี้โท social distancing ค่ะ ห้ามค่ะ social distancing ห้ามนะคะ นะสวัสดี 8,000 คนนะครับผมไม่มีใครเข้า top 5เลยตอนนี้จะดูแมนด้าไม่สน top 5แล้ว <laughs> แบบนะครับผม ไปใส่บาตรกลับมาก็ยังไม่มาอนุโมทนาสาธุกรวดน้ำให้ด้วยนะครับ นะฮะ นะคุณลุงก็มองว่าเรามาทำอะไรกัน นะณตอนนี้8 โมงจะครึ่งแล้วนะครับผม Bésame mucho ภาษาสเปน Bésame mucho ณตอนนี้8 โมงจะครึ่งแล้วนะครับผม เวลาดีมาก 8,000 คนกำลังดูอยู่นะครับแล้วตอนนี้ก็8โมงแล้วนี่ อันนี้คือ Miami International Airport สนามบินไมอามี่ ก็ อยู่นางงามจักรวาลมาปีละครั้งเธอก็อยู่กับฉันนะฮะตรงนี้เดี๋ยวอแมนด้าจะเดินมาทางนี้นะครับ ใครทราบไหมครับว่ามีกี่ท่านครับจาก TPN โอ้มายังเร็วๆ ทูอแมนด้าแต่งอะไรนักหนาลูกสวยแล้ว <laughs> สวยแล้วลูกสาว8:30แล้ว แล้วเดี๋ยวพออแมนด้ามานะฮะเขาก็จะหิ้วกระเป๋าไปทางนู้นเดี๋ยวจะลงถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวไปเอา ลงไปข้างล่างไปเอากระเป๋าแล้วเมื่อกี้ แม่แอน บอกว่ามีลิมูซีนหนึ่งคันมารับ ให้แมนด้านั่งเลยแล้วก็รถอีกคันหนึ่งขนกระเป๋า โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ากระเป๋ากี่ใบนะครับผมเดี๋ยวรอแมนด้ามานะฮะ คือกระเป๋าทั้งหมดอะกระเป๋าทั้งหมด ต้องออกมาแล้ว แล้วก็ขนกันสะพรึงเลยทั้งชุด อะไรนะชุด ประกาศด้วยแล้วก็อันนั้นด้วย นะครับผมทั้งชุดประกาศด้วย อันนี้Carnival Cruise Line เชื่อว่าตัวนี้เป็นลูกเรือแน่นอน ลูกเรือแน่นอน Carnival Cruise Line ลูกเรือแน่นอน ใกล้หรือยังครับใกล้หรือยัง นะครับผม
แม่เอ็มติดต่อมออยู่
Thailand USA อ้าวเขาบอกว่าแม่เอ็มติดต่อมอเขาบอกว่าแม่เอ็ม ทรงผมเหมือนนกแกะ <laughs> เป็นเมา ทรงผมสีชมพูค่ะแม่เอ็มติดต่อมออยู่เหรอไม่ก็ไม่จริงค่ะ นะครับผม <laughs> แล้วก่อนนะครับผมด้า landing ที่โรงแรมแล้วไปฉี่มาก็ยังอยู่ใกล้ตุ๋ยเพราะดิฉันยังไม่นอนค่ะนะครับผม เช็คเน็ตก่อน เช็คก่อนนะครับผม รอครับรอดูให้ดูผู้ชายไปก่อนผู้ชายที่นี่หล่อๆเยอะมากที่ไมอามี่การแข่งขันสูงเหมือน LA นะอาร์ตี้เคยไป LA เธอเชื่อไหมว่าเด็กเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร LA แต่ละคนอ่ะ คือไปเดินบนแคทวอล์กได้เลยที่นี่ก็เหมือนกัน ตั้งแต่หัวจนเท้าทรงผม เราเขาชอบกันคิ้วนะคือเป๊ะมากอ่ะทั้งหน้าคือเป๊ะหมดเลยคิ้วหูตาปากจมูก คุณลุงก็ถ่ายรูปกับแม่นะคะแม่นกถ่ายรูปกับแม่นกสุรินทร์ สวัสดี 8,000 คนนะครับ รอ 9.99 ย่างออกขาขวาเข้ามา เริ่มช็อตไมค์แล้วเห็นไหม 8:30 เมาทุกคนที่เดินผ่าน ก่อนนะเมาทุกคนที่เดินผ่านก่อน ข้างหลังคืองานดีมากนะครับข้างหลังคืองานดีมากนะฮะ อันนี้ดีเลยนะข้างหลังนี่คืองานดีมากเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับรอได้ นะฮะ อยากกินสไปซ์บาบาบีมาดูด้วยสวัสดีสไปซ์ทุกคนกดไลค์ให้สไปซ์ก่อนเร็วสไปซ์มาดูด้วยสวัสดีครับผม เดี๋ยวเราอยู่เมาส์มอยด้วยกันนะครับหลายๆคนพอไปอยู่โรงแรมแล้ว เมาส์มอยบรรยากาศทุกเพจนางงามกับ ทุกยูทูบเบอร์ เสื้อ นะครับพูดคุยเมาส์มอยเพราะว่าบรรยากาศ Miss Universe มาแล้ว อีกครั้งหนึ่งเธอนี่แบบว่าเป็นความรู้สึกครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย มารอรับ นางงาม เราไปดูนางงามมาเยอะ เราก็มารอรับนางงามนี่ครั้งแรกเลยนะปีแล้วอยากไปมากแต่ว่าลางานไม่ได้แล้วแอตแลนตาไกลด้วยไงขับรถไป6 ชั่วโมง คือต้องบินไปอ่ะอันนี้ขับรถมา3 ชั่วโมงเองแป๊บเดียวถึง อันนี้คือครั้งแรกนะมารอรับนางงาม ได้ดูคลิปอแมนด้าบินออกจากสนามบินป่ะ ชีคลายเลยชีร้องไห้เลยเห็นไหม ต้องร้องไห้หน่อยเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะมาประกวด Miss Universe ยิ่งใหญ่นะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะทำไมขนเป็นอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไม่ใช่กลับกล้องผู้ชายคือดีมากเดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆค่อยๆไปลูกค่อยๆไปนะ อือฮึ อ่ะจบค่ะ มากับเมียเลิกจบ มากับเมียค่ะเลิกจบนะครับผม สวัสดี 8,500 คนนะครับผมใครที่ดูอาร์ตี้ไลฟ์ตั้งแต่Pageant Insider ปีฟ้าใสอ่ะแล้วก็หายไปเลยไม่เคยเจอเลยจนมาปีนี้ ขอเสียงหน่อยมีใครบ้าง เธอผู้ชายเขาอยู่กับเมียค่ะอย่าไปยุ่งกับเขานะครับผม นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีนางงามนางใจ นะครับผมสวัสดีนางงามนางใจอแมนด้าไม่แอบหลับเขาก็แต่งหน้าอยู่เธอไม่เอ็มต้องฟาดหน้าแรงๆเพราะว่า ออกมาเจอสื่อไม่ได้แล้ว เราไม่ใช่ว่าของเราอย่างเดียวเพจกองด้วย เพจกองด้วย เขาอาจจะถ่ายรูปลงโพสต์ลงเฟซกองก่อนหรือเปล่านะครับผมแค่นั้นนะฮะ ต้องดูตั้งแต่ไลฟ์แรกของอาร์ตี้น่ารักมากแล้วก่อนนะครับ 8,600 คน อาร์ตี้กลับเมืองไทยเดือนสิงหาคมนะครับผม เดือนสิงหาคมนี้กลับแน่นอนเราไปเจอกันที่เมืองไทยนะฮะ เดี๋ยวไปเมาส์ MUT 2021 กัน นะครับผม เธอไปใครจะเข้าห้องน้ำก็ยกโทรศัพท์ไปด้วยครับ ยกโทรศัพท์ไปด้วย สวัสดีเบลนันทิตาเบลนันทิตามาดูด้วยกดไลค์ให้พี่เบลนันทิตาก่อนทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดพี่เบลนันทิตามาตี้ขอหนึ่งท่อนนะฮะ ถ้าพี่เบลนันทิตามาที่ไมอามี่พี่เบลนันทิตาซื้อตั๋ว VIP 2004 มาดูนั่ง ด้วยกันกับเรา พี่เบลนันทิตามาต้องขอสักท่อนหนึ่งนะฮะ บัตร VIP นี่รุ่นเก่ามาดูหมดเลยแล้วจะบอกว่าครึ่งวงกลมแถวหน้า เพราะว่าแม่ปุ้ยก็เคยโพสต์แล้วว่าแม่ปุ้ยซื้อบัตร VIP ด้วย ไม่ต้องกลัวนะฮะธงชาติไทยอยู่หน้าเวทีแน่นอน ขอเสียงที่หนึ่งเปลี่ยนอแมนด้ากำลังถ่ายคลิปอยู่อาตี้ว่าไม่เป็นไรครับรอได้เรารอได้ครับผมเรารอได้ รอน้องนะฮะรอได้นะครับผมรอได้
น้องกำลังออกมาแล้วนะคะ
กำลังมาแล้วเหรอครับโอเคครับผมมาเขาบอกว่าน้องกำลังออกมาแล้วค่ะ ทุกคนน้องกำลังออกมาแล้วนะครับผมกำลังออกมาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะ อ่ะเตรียมตัวที่หันกล้องนะฮะน้องกำลังออกมาแล้วนะครับผม วินาทีที่เราจะได้เห็นน้องอแมนดาชาลิสาออกตัม Miss Universe Thailand 2020 มานะผมนี่อันนี้มีพี่คนไทยมารับนะครับผม นี่วัดพุทธรังสี สมาคมไทย ซัฟฟอริดาอแมนดา Miss Universe Thailand นี่ ตื่นเต้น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  สวัสดี 8,500 คนนะครับผมฮาฤหันแอลลี่ ถ้าใครไปฉี่นี้ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องจะออกมาแล้วนะครับผม น้องจะออกมาแล้วนะครับผมรอแมนด้าค่ะรอแมนด้า ตื่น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  รออแมนด้านะครับผมนี่มีป้ามีพี่ๆคนไทยนะครับผมมีพี่ๆคนไทยมารอนะครับนี่ เธอน้องไม่น่าจะมาแล้วนะฮะ ไม่น่าจะมาแล้วนะครับผม อยู่กับปาร์ตี้ไม่ต้องกลัวนะฮะแบตหมดเสียบแบตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะ สวัสดีทุกเพจนางงามนะสวัสดีสไปซ์ปอเปียะแล้วก็ไข่นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะสวัสดีพี่เบลนันทิตาฉันชอบดูนางงามเพจจอกจอก เราอยู่ด้วยกันอยู่เม้ามอยกันไปนะครับผม จะออกมาแล้วจะออกมาแล้วจะออกมาแล้ว จะออกมาแล้ว จะออกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทีมงานออกมาแล้วด้วยมาเลยมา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 เธอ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ด้วยกัน เอาไม่ใช่นึกว่าพี่คนนั้นไม่ใช่นึกว่าพี่คนนั้น อยากได้เสื้อน่ะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง น้องใกล้มาแล้วนะครับใกล้มาแล้วนะครับ สวัสดี 9,300 คน ลงทะเบียนง่ายๆอย่าลืมนะครับกด follow กดไลค์กดแชร์ให้เพจนะครับแค่นั้นเอง จะเป็นลมแล้วค่ะอย่าเพิ่งเป็นค่ะ เธอก็จะมาแล้วจะมาแล้วอแมนด้าจะมาแล้วอแมนด้าจะมาแล้วอแมนด้าจะมาแล้วนะครับผม ตื่นเต้นมาก ก็มีนะพี่ๆเขาเอาดอกไม้มาให้อแมนด้าด้วยนะครับผม มาใกล้ๆก็ได้ มาใกล้ๆก็ได้ครับ มาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลยครับมา เอาแบบว่าเป็นโซนของเราตรงนี้เลย เก็บไว้เป็นความทรงจำในแต่ละปีเนาะเพราะว่า ก็มี2 ปีที่มีคนไทยมารับแบบนี้ที่ยิ่งใหญ่มีปีฟ้าใสกับปีอแมนด้า นะฮะ กระเป๋าหล่นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก่อนงงสรุปว่าเขาเอากระเป๋าจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วหรือว่าเขาต้องลงไปเอาข้างล่างสินะใช่ไหม เขาต้องลงไปเอาข้างล่างสินะ นานมากคิวจะเก่งแล้วอยากไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตี้พาลงไปดูข้างล่างนะครับผมมีคุณแม่เขาบอกว่ามีลิมูซีนมารับแล้วนะครับผม นี่สมาคมคนไทยในฟลอริดา จุ๊บ จุ๊บ สมาคมคนไทยในฟลอริดา ไม่เอาเราต้องเห็นวินาทีแรกเราต้องไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Excuse me sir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  น้องจะมาแล้วนะครับพี่น้ามาแล้วพี่น้ามาแล้ว สวัสดีครับ พี่น้ามาแล้วพี่น้ามาแล้ว พี่น้ามาแล้วสวัสดีครับอยากช่วยจังเลยอ่ะไม่มีใครถือกระเป๋าให้อยากช่วยจังเลยอ่ะพี่น้ามาแล้วสวัสดีครับพี่น้ามาแล้วอยากช่วยก็อยากช่วยจังเลยอ่ะ อยากช่วยจังเลยไม่ไหวแล้วมันเยอะมากเลยอ่ะ อยากช่วยจังเลย พี่น้าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟลอริดาครับผมพี่น้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอน้องเอ
มาแล้ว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  แล้วก็แล้ว เขายังไม่เอาน้องออกมาเลยอ่ะ เขายังไม่เอาแมนด้าออกมาเลยอ่ะ
กระเป๋าเยอะเอกระเป๋าเยอะอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาไม่เอากระเป๋าไปข้างล่างเราต้องแบกไปเองใช่ไหมเพราะมันโอ้ตายแล้วอยากช่วยจังเลยอ่ะ
ใช่ครับเราต้องเอาเองหมดเลยแล้วเขาไม่มีรถใหญ่อะครับคือพี่ปุ้ย เมื่อกี้พี่ปุ้ยเพิ่งโทรลงมาเดี๋ยวรับกระเป๋าครับ
อุ้ยเดี๋ยวช่วยไม่เป็นไรมืออุ้ยเดี๋ยวอาทิตย์ต้องช่วยแล้วนะเพราะว่าเขาบอกว่ากระเป๋าเราต้องขนไปเองเพราะว่ามีทั้งหมดกี่ใบไม่รู้เยอะมากเราต้องช่วยแล้ว
ประมาณ
ไม่เป็นไรเราช่วยกัน
20 กว่าใบครับ
20 กว่าใบ เพราะว่าเขาไม่ให้หนู ได้ครับได้ครับได้ครับ
น่าจะได้
เพราะว่ากระเป๋ามันไม่ใช่ว่าโหลดกระเป๋าไม่ได้โหลดลงไปใช่ป่ะ
ไม่ได้โหลดลงไปครับเหมือน เขาบอกว่าน่าจะออกมาข้างนอกตรงนี้หมดเลยครับ
ใช่อุ้ยต้องช่วยแล้วว่าไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยมีมือหนึ่งก็จะช่วยเดี๋ยวก่อน ตายแล้วฉันนึกว่ากระเป๋าลงไปข้างล่างไง
เดี๋ยวพี่นกรออีกที
รอตรงนี้แล้วเขาไม่ให้เข้าไป นะครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่วยครับช่วยลงไปเพราะว่ากระเป๋าไม่ได้ลงสายพานไปข้างล่างเขาขนกันมาตรงนี้เลยไม่กัด ส่งหัวใจรัวๆหน่อยเธอเราต้องช่วยยกกระเป๋าแล้วตายแล้ว งงมาก เข้ามากันแล้วเธอ พี่น้ามาแล้ว เราเร็ว10,000 คนเธอเดี๋ยวก่อนนะ ไม่เอาที่ไม่อยากเดี๋ยวไปเข้าไปเดี๋ยวเขาจะว่าเอาให้เราเขาให้เราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขามีปัญหาว่าเขาต้องช่วยลากกระเป๋ากันออกมาทั้งหมดเลยนะครับเขาต้อง เราก็รอได้แค่ตรงนี้ไงเขาบอกว่าเห็นไหมเนี่ยอ่าฮะ เนี่ยเราเข้าไปไม่ได้เราต้องรอตรงนี้อย่างเดียว do not enter <coughs> เราต้องรอตรงนี้อย่างเดียว do not enter เขาบอกว่ากระเป๋าอยู่ข้างล่างกระเป๋าอยู่กับเขาหมดเลยเราต้องเอาออกมาให้หมดเพราะฉันดูจากในรูปแล้ว สะพรึงมากเราชุดประจำชาติทำยังไงอ่ะ เราชุดประจำชาติทำยังไงอ่ะ ชุดประจำชาติอันใหญ่มากเลยอ่ะตอนเนี้ย <coughs> ชุดประจำชาติทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนฉันอยากให้คนถือกล้องจังเลยอยากช่วยกระเป๋าจังเลยอ่ะ เดี๋ยวไปไหนๆก็พาไปดูอันนี้ก่อนรอก่อนเขากำลังช่วยดึงกระเป๋าออกมาเราก็ไม่มีคน เข้าไปเขาห้ามเข้าไปข้างในด้วย TPN Global พี่นักขนมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 ใบดีครับผม5 ใบ5 ใบเมื่อแล้วเขาบอกว่ากระเป๋าจะต้องขนมาเองทั้งหมดไงคุณน้า อันนี้ของลูกสาวอแมนด้าหนึ่ง
ชาวบ้านก็เหมือนกันแต่มันข้างในมันมีสายไฟ แต่ต้องถือว่าเร็วนะผ่านตม
งั้นหนู <laughs> มาดูให้ดูกระเป๋าก่อนเพราะแฟนๆอยากดูกระเป๋า อันนี้6 ใบไปก่อน ฉันขโมยราตรีก่อนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก่อน อันนี้ของพี่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนยังไม่มา ตอนนี้พี่นะกำลังคุยอยู่กับ น้องๆ